นะครับ4312ครับแอซิดปะทะครับเจเกียยูครับ3232 3, 2. มาดิครับวัดกันไปเลยฮะแมตช์นี้โอเคเดี๋ยวเพิ่มเพื่อนไปครับเป็นมาดิใครอยากมีคือเล่นในสตีมก็สมัครซับมาเด้อ99บาทต่อเดือนทุกคนนะดูดีกันฮะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเจ้าเชนาพระเจลากใซฮะหรือเจจอมเสียบมาดูกันครับมาดูกันครับเฮ้ยตั้งลำตั้งลำเอาดีเอาดี เฮ้ยมึงรีบทำไมวะโอ้โหคือมึงไม่ต้องรีบเลยนักเตะเรามั่วพิวหายเลยวันนี้ดูดิมั่วเลยเนี่ยลูกเนี้ยความจริงมันไม่น่ามาได้นะเป็นเด็เปรย์ยิงเต็มคอเข้าไปนะ เอานักเตะเติมดีมากยอมเนี่ยดูขอบอลน,นักเตะเรานักเตะเ,เ,เราไม่เข้าไปชิดตัวนะแพ้ทางแผนนี้ฟันธงแพ้ทางแผนนี้นะฮะนักเตะเราน้ำหนาดหมดเลย ต้องแทงรูช่องเอามาอย่างไม่ยอมเว้ยยิงมายิงกลับไม่โกงกฮะอืมดูตั้งแต่แม่งไม่เข้าบอลว่ะ โอ้ดักลำหน้าดีลุยดีอาดีมาฝันใดฮะฟันชิโกเมดเอ้ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยลูกนัดอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิเข้าช่องดีมากเลยนะ โอ้นักเตะมึงติดตามมึงกันเลยนีกว่ามาเว้ยไม่ยอมเว้ยเห็นจุดอ่อนเราเราก็เห็นจุดอ่อนเขาเหมือนกันนะหลังรั่วเหมือนกันนะนนนะยิงเบาๆพอนะนใส่ยากครับเพรสูงเลยฮะ อืมฮึสุดเซฟครับของเดกิอฮะดูดิโอ้ดีดีอับงัดขึ้นมาได้นะอืมปัดได้เดกิเกกับตาย โอ้โหดูดิลูกนี้เราเกียร์บอลไม่ดีเลยนะไอ้อะไรวะมองโอ้โหเข้ามาดูเองอีกสวัสดีครับอยากโดนยิงแอดช่วงนี้โดนเอาเอาเอาเุ้ยโดนจิ้มไม่ทันเลยวะอุนักเตเขาชิดกันไปเปล่าวะ โอ้นักเตะไม่เข้าบอลอ่ะร้อนร้อนเอ้ยนักเตะผมไม่เข้าบอลอยู่นะทุกคนเนี่ยแพ้เขาด้วยนะ ใต่มีข้อบอลเว้ยเอาเอาทันไม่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 เออไม่ทันเว้ยมาดีฮะโดนไปนีฮะออกมาดีนะักใช่ไหมยิงเอาเว้ยบอลยังไม่ขาดเว้ยยิงกันมันเว้ยอือหือยิงกันครึ่งแรกไป็เจ็ดลูกนะยิงสามข้อสามครับ บอกเลยบอกเลยนะฮะดากโดนยิงครับแอดแชร์ก่อนนะอาจารย์ใส่ยังไม่แชร์เลยนะเนี่ยแชร์ก่อนนะฮะเดี๋ยวทยยุทถูกได้เล่นนะตามตามกติกานะฮะคนดูเขารอเล่นเหมือนกันนะ โอ้ค oh, oh, ุเมียดดึงไหวไม่ได้เลยวะกลางละมั่วเลยโอ้ทำไมจิ้มดิเฮโอ้ไม่ได้ขายจิ้มว่ะผิดพลาดทางเทคนิคเยอะเลยเจอแมตต์เนี้ย าส่ยเย็ะว่ะโอ้นั้เตะเราเข้าบอลสามตัวนะฮะตัวมาห้ผมสามตัวนะ,ะวนะนักเตะเราเข้าบอลมั่วที่หมายเลยทุกคนดูเนี่ยโอ้เล่นจังหวะดีมากเลยนะ ยอมรับเลยครับนจ่จอบแปะนี่ยได้เลยนะมาเว้ยไม่ยอมเว้ยไม่ยอมตายโอ้สี่ห้ายิงกันเดือดเดือดเลยฮะบอกเอ้ไม่ยอมตายฮะเอาเว้ยยิงกันอย่างเดือดนะ เอาเว้ยจะเมอมาแล้วเวฮ้ยห้าห้าเว้ยเอาดิเอาดิไม่ยอมฮะไม่ยอมตายฮะบอกเลยแมตช์นี้ยังเดือด เอ้ยย,อยิงกันอย่างเดือดฮะบอกเลยใครไม่ดูเสียใจนะคู่นี้นะยิงกันตุดอตุตรุดเลยนะแรนคนละหมัดไปเลยเอาเรื่องนะเฮ้ยแผนนี้กคตเฮ้ยเนยข่ายนี้เจมาเล่นเนี่ย สามสองสามสองเนี่ยดีครับลูยิงเดืเดอดยิงเอดโอยนิต้าไม่ขยับไม่ขยับอ่ะนิต้าอิกสกี้ของโค้กโอ้โหเอ้ยเอ้ยอีสกี้เสียของว่ะ โอ้โห oh. เอาวะเซฟว่ะเซฟวะกุดลิะ <Good> lead, ฮะโอ้ oh, นักเตะม,มังวิ่งหนีลงคืนข้างหลังหมดเลยมึงบ้าเปล่าวะโอ oh, ้นักเตะนักเตะไม่ได้เรื่องฮะ นักเตะวิ่งขึ้นหลังหมดเลยฮะดูดิโอ้โหปล่อยข,ของงัดเข้ามาได้โอ้โตายโอ้โหจบเลยฮะ โอ้โหแผน่นนี้ลายครับแผ่นนี้ลายครับมันโคตรครับห้าหกนะยางมันนะฮะโอ้ดูดิมันโคตร